166 167 2564 ราชันโลกพิศวงเล่ม 45 46 แรง A บวกบวกคลายแบนาเดตและทริซซี่ตัดสินใจขัดขวางจอที่ 3 ระหว่างพิธีเลื่อนขั้นจักรพรรดิดำด้วยการทำลายสุสาน แต่หลังจากทำสำเร็จเขากับโดนอามอนจับตัวไว้ เพื่อช่วงชิงปราสาทต้นกำเนิดและยังทราบถึงความลับที่เขาคือเดอะฟูล อามอนได้พาตัวคลายไปยังดินแดนซึ่งทวยเทพทอดทิ้ง เพื่อไม่ให้ใครสามารถช่วยเขาได้ เนื้อเรื่องในช่วงนี้มีความลุ้นระทึกเป็นอย่างยิ่ง เพราะปกติตัวเอกมักถือคติ นักมายากลจะไม่ขึ้นเวทีถ้าเตรียมตัวไม่พร้อม แต่ในครั้งนี้ตัวเอกกลับตกอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด เมื่อตกอยู่ในมือของเทวทูตอันดับหนึ่งเราจะได้เห็นถึงตัวเอกต้องดิ้นรนเอาตัวรอด ต้องลุ้นเอาใจช่วยว่า เขาจะหนีพ้นเมื่อไหร่ หนีพ้นได้อย่างไร ยิ่งอ่านยิ่งรู้สึกถึงแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ เพราะอีกฝ่ายสามารถขโมยได้แม้แต่ความคิดของตัวเอก จึงยิ่งทำให้ชวนติดตามจนวางไม่ลงเลยครับ มีสปอยใครไม่อยากทราบข้ามไป คลาย พระเอก เดอะฟูล ผู้วิเศษระดับ3นักศึกษาอดีตการที่จับตาดูพบร่างของจอร์จที่3พระราชาของโลเอน เป็นเพียงเงามายา ส่วนตัวจริงคงจะเตรียมดื่มน้ำยาเวทมนต์ คลายจึงใช้ฐานะนักล่าฆ่าหัวเก้อมัน สเปโร่ เดอะเวิลด์ ตัวปลอมของคลาย รีบติดต่อแบนาเดต ราชินีแห่งความลี้ลับ ลูกสาวโรเซล ผู้วิเศษระดับ3ผู้ทรงญาณ กับทริซซี่ ผู้วิเศษระดับ4นางอสูรแห่งความสิ้นหวัง ให้ทราบพร้อมทั้งบุกไปยังสุสาน1ใน9แห่งที่จอร์จที่3เตรียมไว้ทันทีแบนาเดตบุกไปที่สุสานอีกแห่งพบถึงกษัตริย์องค์แรกของโลเอน วิลเลียน ออกัสตัสที่1ผู้วิเศษระดับ1หัตถ์แห่งกฎเกณฑ์ มาขวางทางแบนาเดตจึงใช้ตะเกียงอธิษฐาน วัตถุติดผนึกระดับ0หมายเลข 005 ขอพรให้ได้รับพรของจักรพรรดิแห่งความรอบรู้ ระดับ1เพื่อต่อสู้กับอีกฝ่าย คลายเรียกเงาอาสิบอาจารย์ของพระเอก ผู้วิเศษระดับ2กงศูนย์แห่งความตายและเรียกเงาตนเองในอดีตออกมาก่อนตัวจริงจะแอบเข้าไปซ่อนในเงาของประวัติศาสตร์ แต่เมื่อเงาคลายบุกเข้าใกล้สุสานกับพบริงเกอร์ ออกัสตัสดยุคแห่งเซาออกมารับมือในระหว่างต่อสู้ตัวจริงของคลายกับใช้อาคมส่งผ่านไปสุสานอีกแห่งหนึ่งแทน แต่ผู้ที่รอเขาอยู่คือซาราทุส ผู้วิเศษระดับหนึ่งบริวารแห่งความลี้ลับได้เรียกเงาจักรพรรดิโรเซล รุ่นพี่ชาวจีนที่ทะลุมิติมาก่อน ออกมาคลายจึงใช้เครื่องรางของวิล ผู้วิเศษระดับหนึ่งที่เกิดใหม่ อสรพิษแห่งโชคชะตา ย้อนเวลาก่อนจะหลบหนีออกมายังสุสานที่แบร์นาเดตต่อสู้กับออกัสตัสที่หนึ่ง ก่อนคลายจะย้ายไปสุสานอีกแห่งกับพบบาปเทวะ ซัวอาที่เฝ้าอยู่เขาจึงเรียกแรแนททิเนเทอร์ ผู้ส่งสารของคลาย ออกมาแรแนทได้ใช้ของขลังวันวานเรียกถึงพลังในอดีต ในช่วงที่เก่งกาจที่สุดกลับมาต่อสู้ ทั้งคลายยังเรียกเงาเทวทูตแห่งความเร้นลับออกมาร่วมต่อสู้อีกคน ในขณะที่ซาราทุสก็ไล่ตามมาถึงพร้อมเงาโรเซลและเงาออกัสตัสที่หนึ่งคลายจึงเชื่อมต่อกับปราสาทต้นกำเนิด เพื่อทำให้การต่อสู้รุนแรงโกลาหลปั่นป่วนขึ้น ทริซซี่บุกไปสุสานอีกแห่งได้พบเจ้าชายโกรฟ ผู้วิเศษระดับ3นักล่าแห่งความโกลาหลที่ใช้วัตถุติดผนึก 036 ทริซซี่ได้หยิบของขลังหน้าตาคล้ายเพชรสี่เหลี่ยมออกมาใช้ กลายเป็นภาชนะแห่งเทพทำการอัญเชิญนางอสูรปฐมกาลออกมาต่อสู้ โดยไม่สนใจถึงร่างที่ค่อยๆแตกสลาย ไม่สนใจถึงความตายทุ่มเทพลังทำลายสุสานแห่งนี้ไป กาตารีนานางอสูรสีขาว ผู้วิเศษระดับ3นางอสูรแห่งความเยาว์วัย ที่ทราบถึงการตายของทริซซี่บอกเทวทูตสีชาติซอนเลินไอน์ฮอนเมดิชีว่า การที่เธอตามหาทริซซี่เพราะทราบว่าอีกฝ่ายคิดจะตาย คลายตัดการติดต่อกับปราสาทต้นกำเนิด อาศัยพลังที่มากมายของการต่อสู้จากเงาอาสิทธิ์ เงาอาริอานา เจ้าอารามรัตติการ ผู้วิเศษระดับสองข้าทาสแห่งความลี้ลับ เงาเทวทูตแห่งความเร้นลับ และแรแนทที่ปะทะกับบาปเทวะ ซัวอาและซาราทุสที่เรียกเงาโรเซล เงาออกัสตัสที่หนึ่งจนทำให้สุสานถล่มก่อนจะรีบหลบหนีทันทีเมื่อสุสานโดนทำลายสองแห่งทำให้จอร์จที่สามไม่สามารถประคองสติไว้ได้จนแตกดับไป แต่เมื่อคลายสามารถหลบหนีมาได้สำเร็จกับชุกใจคิดถึงตุ๊กตาอาถรรพ์ของเขาที่หายไประหว่างต่อสู้ ก่อนจะพบอามอน ผู้หยามหยันเทพเจ้า เทวทูตแห่งกาลเวลา ตามรอยตุ๊กตาอาถรรพ์ของเขามา ในระหว่างจะขึ้นไปสู่ปราสาทบนโลกหมอกสีเทา อามอนได้ควบคุมร่างและขโมยคำอธิษฐานไปจากความคิดเขา แม้อามอนจะไม่สามารถขึ้นไปได้ แต่ก็ทราบว่าเขาคือเดอะฟู อามอนเสนอให้คลายมอบปราสาทต้นกำเนิดให้ แล้วจะปล่อยคลายไปทั้งจะแบกรับชะตากรรมที่เจ้าของปราสาทจะกลับมาช่วงชิงให้และรับคลายเป็นคนสนิทด้วย แต่คลายที่ทราบดีว่าอามอนกะหลอกลวงเขาจึงให้อามอนฆ่าเขา เพื่อที่วิญญาณเขาจะได้ไปยังปราสาทบนโลกหมอกสีเทา แต่อามอนกับควบคุมร่างพาคลายผ่านสมรภูมิแห่งทวยเทพไปสู่ดินแดนซึ่งทวยเทพทอดทิ้ง เพราะที่แห่งนั้นคลายไม่สามารถขอความช่วยเหลือจากใครได้ แม้แต่แรเนต พอถึงดินแดนซึ่งทวยเทพทอดทิ้งอามอนที่กลับมาสวมชุดเวทและมอบสิทธิ์ในการควบคุมร่างคืน ทั้งท้าพนันกับคลายให้หลบหนีเขาให้ได้ ไม่งั้นต้องยอมมอบปราสาทมาแต่ไม่ว่าคลายจะทดลองหนียังไง จะพยายามเรียกเงาของใครมาช่วยก็โดนอามอนขโมยความคิดและดักทางได้หมด แต่ก็ได้เรียนรู้และทดลองอะไรหลายอย่าง ระหว่างที่อามอนพาคลายไปยังร่างจริงก็ได้เล่าถึงเรื่องราวต่างๆในดินแดนซึ่งทวยเทพทอดทิ้งให้คลายทราบ Falls The Magician ผู้วิเศษระดับ 6 อาลักษ์ที่ต้องการติดต่อเกอร์มันจึงฝากข้อความถึงเดอะฟู แต่ไม่มีการตอบรับคอลิน ประธานสภา 6 คน ผู้วิเศษระดับ 4 ผู้ล่าอสูรที่ต้องการเลื่อนขั้นเป็นอัศวินสีเงิน ขาดแต่พรของเทพเจ้าจึงให้เดริก เดอะซัน ผู้วิเศษระดับ 5 นักบวชแห่งแสง ขอให้เดอะฟูช่วย แต่กลับไม่มีการตอบรับแบร์นาเดตต้องการติดต่อคลายจึงเรียกแรเนตมา เพื่อส่งสารหาเกอร์มันจึงทราบว่าเกอร์มันหายสาบสูญจึงติดต่อไปหาแคตลียา เดอะเฮอร์มิท 1 ใน 7 เทพโจรสลัด นายพลแห่งดวงดาว ผู้วิเศษระดับ 4 นักไสยเวทวิทยา พอแคตลียาทราบจึงติดต่อหาเดอะฟูก็ไม่มีการติดต่อกลับมาแรเนตได้มาหาเลโอนาร์ด อดีตเพื่อนร่วมงานคลาย เดอะสตาร์ ผู้วิเศษระดับ 5 จอมเวทวิญญาณ บอกเรื่องเกอร์มันหายตัวไปหลังทำลายสุสานจอร์จที่ 3 เลโอนาร์ดจึงติดต่อเดอะฟูแต่ไม่มีการตอบกลับมาแอลเจอร์ เดอะแฮงแมน ผู้วิเศษระดับ 5 ผู้ขับขานแห่งท้องทะเลที่ทราบข่าวการตายของจอร์จที่ 3และสงครามที่ตอนแรกเป็นเพียงแผนการของจอร์จที่ 3 กลับกลายเป็นสงครามจริงๆขึ้นมาจึงติดต่อเดอะฟูแต่ก็ไม่มีการติดต่อกลับมาฟอลส์ที่ไม่เห็นเดอะฟูติดต่อกลับมาจึงให้ซีโอ จัจเมนต์ผู้วิเศษระดับ 7 ผู้สอบสวนลองติดต่อเดอะฟูดูแต่ก็ติดต่อไม่ได้เอมลิน เดอะมูน ผีดูดเลือดผู้วิเศษระดับ 5 บัณฑิตสีชาติที่ถูกขังอยู่ที่ประตูแชนนิดฝันถึงลิลิธ ต้นตระกูลโลหิตแปลงเป็นค้างคาวมาหาพร้อมทั้งทิ้งไพ่เดอะฟูไว้ เมื่อตื่นมาจึงภาวนาหาเดอะฟูทันที แต่ก็ไม่มีการตอบกลับมาออเดร เดอะจัสติส ผู้วิเศษระดับ 5 ผู้ท่องฝัน ที่สะสางเรื่องวุ่นวายต่างๆหลังการตายของจอร์จที่สามจึงมีเวลาว่างภาวนาถึงเดอะฟูตามปกติเพื่อถามถึงการประชุมในบ่ายวันจันทร์แต่ไม่มีการตอบกลับมาเมื่อภาวนาถึงเดอะฟูครบทุกคน แสงสีแดงของทุกคนจึงส่งพลังไปยังบัลลังก์ที่ว่างเปล่าของเดอะฟูก่อเป็นเงาร่างของเดอะฟูสีแดงขึ้นใครที่ติดตามอามอนไปได้ฟังเรื่องราวต่างๆจึงเดาว่าสุริยเทพบรรพกาลที่เป็นบิดาของอามอน น่าจะเป็นคนที่มาจากโลกเดียวกับเขาถึงขนาดเดาว่าเป็นคนแรกที่ออกมาจากรังไหมจนอามอนพาเขาไปยังหลุมหลบภัยที่พ่อเขาเคยอยู่ที่มีชื่อว่าเชอร์โนบิลทำให้ใครตกใจทราบว่าโลกนี้ไม่ใช่ต่างโลก แต่เป็นโลกใบเดิมที่หมุนผ่านเวลามายาวนานจนเกิดโลกใหม่ต่างหากส่วนตัวเขาถูกแช่แข็งอยู่ในรังไหมก่อนจะถูกปลุกให้ตื่นมาเป็นคนที่สามก่อนคลายจะฉุกใจคิดได้ว่า อามอนที่อยู่กับเขาตั้งแต่เข้ามาดินแดนซึ่งทวยเทพทอดทิ้งเป็นตัวจริงมาตลอดพอเขาสัมผัสได้ถึงเงาสีแดงของเดอะฟูที่นั่งอยู่บนบัลลังก์ของปราสาทต้นกำเนิด รู้สึกได้ถึงตัวตนเป็นหนึ่งเดียวกันจึงฉวยโอกาสนี้เพื่อจะหนีเข้าไปยังปราสาทบนโลกหมอกสีเทาแต่อามอนกับยิ้มออกมาเพราะการที่เขาเดินทางกับคลาย เพื่อต้องการให้คลายย่อยน้ำยานักศึกษาอดีตการจนหมดแล้วเชื่อมต่อเพื่อชิงปราสาทต้นกำเนิดต่างหากแต่ก่อนอามอนจะไปถึงปราสาทกับเจอสายฟ้าฟาดลงมาใส่ร่างของคลายขัดขวางไว้ทำให้คลายสามารถไปถึงปราสาทก่อน ปกป้องไม่ให้อามอนเข้ามาได้เพราะพลังจากทุกคนในสมาคมไพ่ทาโร่คือสมอของเขาแต่อามอนยังไม่ยอมตัดใจยังใช้ร่างแยกมากมายเฝ้าร่างคลายไว้ทำให้เขายังไม่สามารถคืนชีพได้มีแต่ดวงวิญญาณอยู่บนปราสาทโลกหมอกสีเทา คลายได้มองไปยังรังไหมอันแรกพบว่าคนที่อยู่ภายในเป็นผู้หญิงจึงสงสัยว่าน่าจะเป็นเทพีรัตติกาลอามานีซิสแล้วตอบรับคำขอของทุกคนก่อนเข้าประชุมแคทตลียาได้ถามถึงสาเหตุการตายของจอร์จที่สามซึ่งคลายก็เล่าให้ฟังที่เขาลงมือเพราะจอร์จที่สาม อยู่เบื้องหลังคดีหมอกควันในแบกลุนการโจมตีทางอากาศและตอบอีกคำถามถึงเทพทั้งเจ็ดมีท่าทีเป็นกลางในการเลื่อนขั้นของจอร์จที่สามแต่ทุกคนคิดว่าเดอะฟูไม่เห็นด้วยจึงลงมือขัดขวาง คลายที่อาศัยยังเดอะเวิลด์ที่เป็นร่างจำแลงถามถึงวิธีเอาตัวรอดจากอามอนที่เฝ้าร่างเขาอยู่ซึ่งยังไม่ได้คำตอบที่มั่นใจคลายจึงฝากเลโอนาร์ดไปถามพาวเลสผู้วิเศษสายหัวขโมยที่สิงอยู่ในร่างเลโอนาร์ดให้ที เพื่อเอาตัวรอดจากอามอนคลายต้องรีบเลื่อนขั้นเป็นจอมปาฏิหาริย์เขาจึงขอให้แคทลียาฆ่าโบทิสนักบุญแห่งความลี้ลับของคณะพาราดอนออโรรา โดยจะมอบความรู้เพื่อย่อยน้ำยานักไสยเวทวิทยาให้และให้เลือกบรรณาการศึกเป็นคนแรกแคทลียาก็รับปากโดยมีฟอลส์ร่วมด้วยในฐานะเหยื่อเพราะอีกฝ่ายเป็นศิษย์ทรยศตระกูลอับราฮัมที่ต้องการฆ่าคนตระกูลอับราฮัม โดยคลายจะช่วยลงอาคมให้เธอเพื่อให้ฟอลส์ย่อยน้ำยาเวทมนต์กลายเป็นนักเดินทางและรับบรรณาการศึกเป็นคนที่สองออเดรร่วมด้วยเพราะต้องการสะสมแต้มแลกสิ่งตกค้างของจอมบงการซีโอร่วมด้วย เพราะต้องใช้อาคมของนายอำเภอขัดขวางอาคมของอีกฝ่ายเลโอนาร์ดจะรับหน้าที่นำถุงมือแดงมาช่วยเคลียร์เหตุการณ์ให้โดยรับบรรณาการศึกเป็นคนที่สามส่วนแอลเจอร์คลายขอให้ไปสำรวจซากโบราณสถานบนเกาะโซเนีย เอมลินได้ถามว่าเมื่อไหร่เขาจะได้รับการปล่อยตัว คลายที่เดาได้ว่าหลังการตายของจอร์จที่สามเอมลินจะได้รับการปล่อยตัว จึงบอกว่าไม่เกินอาทิตย์พอกลับมาเลโอนาร์ดได้ถามพาวเลสถึงวิธีหลบหนีจากอามอน พาวเลสจึงบอกให้คลายขโมยโชคชะตาของตนเองแทนชะตากรรมของอามอน คลายจึงใช้วิธีขโมยโชคชะตาไปคืนชีพที่นครเงินยวงโดยให้เดอริกภาวนาถึงเขาจนสามารถคืนชีพได้สำเร็จแล้วรีบหนีไปก่อนอามอนจะตามมา ออเดรได้ใช้นกกระเรียนกระดาษไปพบวิลแทนคลายในฝันเพื่อถามว่าจะไปหาวัตถุหลักน้ำยาจอมปาฏิหาริย์ได้ที่ไหน วิลบอกนอกจากอยู่ในมือซาราทุสกับเทพเจ้าบางองค์แล้วก็เหลือแต่เฟยเกรียหมาป่าอสูรอนาถการที่อยู่ในดินแดนซึ่งทวยเทพทอดทิ้งก่อนกลับออเดรได้ถามความต้องการของวิล วิลจึงขอไอศกรีมพร้อมทั้งบอกวิธีสังเวยให้ทำให้ออเดรมักโชคดีอยู่เสมอจนย่อยน้ำยานักท่องฝันได้เร็วขึ้นและเลื่อนขั้นเป็นจอมบงการฟอลส์ได้บันทึกเวทมนต์จนย่อยน้ำยาได้หมด จึงขอให้คลายช่วยพาไปยังโลกวิญญาณทั้งสี่แห่งเพื่อทำพิธีเลื่อนขั้นเป็นนักเดินทางคลายจึงให้เธอใช้อาคมเรียกเงาเขามาแล้วจึงเรียกแรเนตผ้าฟอไปแทนแต่ต้องจ่ายค่าจ้าง800เหรียญทอง จนเลื่อนขั้นได้สำเร็จแอลเจอร์ที่ไปสำรวจซากโบราณสถานบนเกาะโซเนียได้พบถึงราชินีแห่งภัยพิบัติโกนัมมาเสนอจะช่วยเขาเลื่อนขั้นเป็นผู้ประกอบพิธีหายนะแลกกับเมื่อเข้าถึงตำราแห่งภัยพิบัติ ให้นำสิ่งหนึ่งไปยังทวีปตะวันตกบ้านกำเนิดแห่งภูตพรายซึ่งเขาก็ตกลงแต่พอถามถึงวิธีไปโกนัมบอกให้ไปถามเดอะฟูพอไปถามคลายเขาที่ไม่ทราบจึงตอบไปว่ายังไม่ถึงเวลาที่ควรรู้หลังเจวิ่งตันที่สอง ขึ้นครองราชย์ต่อจากจอร์จที่3 CO ได้รับการติดต่อจาก MI9 ให้กลับไปช่วยงานเธอที่เลื่อนขั้นเป็นผู้พิพากษาจึงรับหน้าที่ผู้พิพากษาศาลคดีไม่ปกติคดีเหนือธรรมชาติเพื่อย่อยน้ำยาเวทมนต์ ส่วนเลโอนาร์ดได้รับคำสั่งให้มาปล่อยตัวเอมลิงโดยที่หลวงพ่ออูทราฟสกีนักบวชของนิกายเทพมารดอนยังโดนขังอยู่เพราะสงครามยังไม่จบคลายใช้เงาเข้าไปในเมืองโบราณตามหาเฟยเกรียกับพบถึงสตีฟเทวทูตแห่งวาจาสิทธิ์คนสนิทของเทพผู้สร้างที่แท้จริงมาตามล่าเขา เขาจึงท่องชื่อเทพแห่งสายฟ้าและวายุจนฟาดสายฟ้าลงมาทำลายล้างทุกอย่างแต่สตีฟกลับไม่เป็นอะไรเพียงก้าวเดินออกไปจากเมืองคลายจึงใช้เงาอีกเงาเข้าไปในเมืองอีกครั้งก็เจออามอน ที่ปลอมเป็นซากสัตว์อสูรที่ตายรออยู่อามอนท้าคลายแข่งในการจับตัวเฟยเกรียแต่เขาไม่รับปากรีบหนีไปทันทีเพราะร่างจริงอามอนกำลังมาคลายที่ทราบว่าทุกคนกำลังตามล่าเฟยเกรียเขาจึงเปลี่ยนแผน โดยอาศัยที่ตนอ่อนแอที่สุดเป็นฝ่ายล่อให้เฟยเกรียมาล่าเขาแทนคลายยังติดต่อดอเรียนผ่านฟอลส์อยากร่วมมือกับตระกูลอับราฮัมโดยจะบอกวิธีถอนคำสาปของดอให้แต่ดอเรียนยังไม่ไว้ใจเก้อมัน นักล่าฆ่าหัวผู้โหดร้ายเท่าไหร่ฟอลส์ปลอมตัวไปซื้อของวิเศษตามงานชุมนุมต่างๆเพื่อหลอกโบทิสออกมาซึ่งโบทิสได้ใช้วัตถุติดผนึกระดับศูนย์กล่องเครื่องประดับขังฟอลส์ไว้ในห้องจัดงานชุมนุม แต่แคทตาลียากับใช้มนตราซินเดอเรลล่าพลางตัวมาใช้มนตราเด็กหญิงขายไม้ขีดไฟลวงตาสะกดโบทิสใช้มนตรางานเลี้ยงแห่งการทรยศทำให้โบทิสสัมผัสได้ถึงเจตนาอันชั่วร้ายทำกล่องเครื่องประดับตกส่วนนักบุญแห่งความมืด เคสมาที่บุกมาช่วยก็เจอแคทตาลียาเป่าเขาสัตว์ผนึกเคสมาอยู่ในก้อนอำพันจนแตกกระจายออกพอร่างที่แตกของเคสมารวมตัวมาโจมตี ลูกตามายาในมือแคทลียาที่กำไว้เรืองแสงสีแดงอาบร่างเธอสะท้อนภาพสวมเสื้อคลุมสีดำลายม่วงตลบฮูดสีเข้มของราชันสายเวทโบทิสที่จะหลบหนีกับโดนอาคมในอำเภอของซีโอห้ามใช้อาคมส่งผ่าน แคทตาลียายังใช้อาคมชะตากรรมระยะสั้นจากเลือดของวิลทำให้หอกเพลิงสายฟ้าหรือการฟันของเคสมาไม่ถูกตัวเธอแล้วกางปีกกลายเป็นหงส์จากอาคมลูกเป็ดขี้เหร่ก่อนโบทิสกับเคสมาจะโดนอาคมลิดรอนจิตใจ แล้วหอกแห่งลองกินุสสีดำก็พุ่งแทงเข้าใส่ร่างที่ยืนนิ่งของโบทิส